กองทุนประกันสังคม กองทุนเงินทดแทนต่างกันยังไง สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดชีวิตชิวๆค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง กองทุนเงินทดแทนและกองทุนประกันสังคมค่ะ มาทำความรู้จักกันหน่อย ได้ยินชื่อแล้วเราอาจจะรู้สึก คุ้นๆ แต่ก็ยังงงว่ามันคืออะไรนะคะ ก็สำนักงานประกันสังคมค่ะ เขาทำหน้าที่ในการ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการของลูกจ้างและก็คนทำงานอิสระนะคะ เขาจะดูแลผ่านกองทุนสองกองทุนค่ะ ก็คือ กองทุนเงินทดแทนและกองทุนประกันสังคมค่ะ เริ่มต้นกันที่กองทุนประกันสังคมซึ่งเราคุ้นเคยกันเลยนะคะ ก็คนทำงานประจำนะ ก็ต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคม ก็จะมีลูกจ้างนายจ้าง แล้วก็มีรัฐบาลด้วยนะคะ โดยเขาจะมีการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนอย่างนี้นะคะ นายจ้างจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ และรัฐบาลเนี่ยจ่ายสมทบให้อีก สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราเคยคุยมาแล้ว แต่ว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาจะมีการปรับลดอัตราการส่งในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตต่างๆ อย่างเช่นช่วงนี้เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็มีการปรับในเรื่องของการส่งเงินสมทบเนี่ยให้ลดลงนะคะ เป็นการยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์เพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยมันมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของกองทุนประกันสังคมในมาตรา สามสิบสาม สำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยเขาก็จะดูแลสิทธิประโยชน์ของลูกจ้างในเรื่องทั่วๆไปนะคะ ได้แก่ในเรื่องของการเจ็บป่วย การเสียชีวิตว่างงาน คลอดบุตร ทุพพลภาพ ชราภาพ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของการสงเคราะห์บุตรด้วยค่ะ จะเป็นเรื่องของ เอ่อ สิทธิประโยชน์โดยทั่วๆไปนะคะ แต่ถ้าเป็นกองทุนทดแทนล่ะ เขาทำหน้าที่อะไร กองทุนเงินทดแทนเนี่ยก็ จะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุ การเจ็บป่วย การเสียชีวิต หรือการสูญหายอันเนื่องมาจากการทำงานนะคะ ที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเลย เน้นเลยว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับการทำงาน
นายจ้างเขาก็จะต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทนฝ่ายเดียวละค่ะ โดยเขาจะต้องส่งเป็นรายปีทุกๆเดือนมกราคมของทุกปี นายจ้างจะต้องส่งเงินสมทบก้อนนี้ละค่ะ ก็เขาจะส่งที่ ศูนย์ จุดสอง ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่นำมาคำนวณเงินประกันสังคม แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไม่เกินคนละ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อปีค่ะ ก็อันนี้เป็นเงินกองทุนทดแทนนะคะ ซึ่งก็ การคำนวณเนี่ยไอ้เปอร์เซ็นต์ที่จะต้องส่งเนี่ยเขาก็จะขึ้นอยู่กับ อัตราความไอการเสี่ยงของ ลักษณะงานที่ทำอะค่ะ ว่าประเภทไหน มีความเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะคะ
การตนที่ ได้รับอุบัติเหตุหรือว่าเสียชีวิตสูญหายหรือเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากการทำงานนี่ก็สามารถจะเบิกค่ารักษาพยาบาล ค่าทดแทนใน เรื่องของรายได้นะคะ ที่เราจะต้องหยุดการทำงานค่ะรวมทั้งค่าฌาปนกิจศพในกรณีที่เสียชีวิตและก็ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานนะคะอาจจะต้องเป็นค่ากายภาพบำบัด การฟื้นฟูสภาพจิตใจอันนี้ต้องเบิกจาก กองทุนเงินทดแทนนะคะกองทุนประกันสังคมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการสิทธิประโยชน์ทั่วๆไป อันนี้ก็คือข้อแตกต่างของ สองกองทุนนี้ค่ะแต่เขาก็ดูแลโดยประกันสังคมนะ พี่หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดติดตามช่องสบายจังด้วยและช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า